อยากได้ custom คีย์บอร์ดดีๆ แต่ว่าไม่อยากเสียเงินเป็นหมื่น ลองดูคีย์บอร์ดตัวนี้นะ นี่มันเป็น custom คีย์บอร์ดจาก QWERTY Key เว้ยทุกคน ถอด mod ประกอบเองได้ง่ายๆ แล้วเสียงก็ดีอย่างจัดเลยนะ นี่คือ EVOWORK EVO75 คือคีย์บอร์ด 5 ใบเทาอะเฮ้ย แต่ว่าของให้แบบเยอะมากนะทุกคน ตัวเนี้ยให้กระเป๋าด้วยนะ อันนี้เจ๋งมาก dongle ที่เอาไว้ใช้งานไร้สายตัวนี้ก็มีอยู่ในกระเป๋า ที่ดึงสวิตช์ที่ดึง keycap มีให้หมดเลย แล้วความที่เขามีระบบ ball cast ไว้ทุกคน ถอดออก mod ได้ง่ายๆแบบนี้เลย แล้วโครงสร้างตัวเนี้ยเป็นแบบ Butterfly Leaf Spring นะ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันว่ะ โคตรเท่สัมผัสการพิมพ์ก็คือจะมีความนุ่มเด้งดีเลยเว้ยทุกคน คือมันสวยแล้วก็เสียงดีแบบไม่ต้องพูดเยอะอะทุกคน ตัวนี้ใช้ VIA ซอฟต์แวร์ได้ด้วยทุกคนผ่านเว็บไซต์เว้ย เราโยนไฟล์ JSON ลงบนเว็บแล้วก็ใช้งานซอฟต์แวร์ของเขาได้เลย ตัวนี้เรายังสามารถ custom เลือกเป็นแบบเพจ FR4 ที่ร้านคีโปได้ด้วยนะเว้ย feel เสียงมันก็จะให้แบบโทนติดแหลมเว้ยทุกคน ถ้าใครอยากจะสั่งซื้อเป็นแบบเลเซอร์ฟอนต์ไทยตัวนี้ก็ทำได้เว้ย ที่พีก็คือเราสามารถเลือกได้ทุกคนว่าเราอยากได้ฟอนต์ไทยแบบไหน เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจเราฝากร้านคีโปไว้ด้วยนะทุกคน มีคีย์บอร์ดให้เลือกเยอะมาก แวะไปหน้าสาขาของเขาก็ได้เหมือนกัน ร้านเขาคือแบบว่า feel คาเฟ่เกาใจมาก